ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกๆคนนะครับ วันนี้อยู่กับผมกิตเคทีนะก็ วันนี้ผมไม่ได้เดินทางมาป่าคนเดียวนะก็มากับ
สวัสดีครับผมทูเดินป่านะครับ
ก็นี่นะ
ครับสวัสดีครับจากช่องพ่อแฝดเฮฮาครับ
ครับก็วันนี้พวกผมทั้ง3คนจะ ขึ้นไปทวงห้างคืนนะคือ ตั้งแต่เมื่อคืนนะพี่ๆ ผมต้องนอนพื้นนะเนื่องจากว่าผมกลับไป ออกมาจากป่าไม่ทันนะตอนนั้นมืดมากผมจึงต้อง กลับไปนอนห้างแต่ว่ามีคนอยู่นะซึ่ง น่าจะเป็นเด็กกับผู้ใหญ่นะ ซึ่งเป็นผู้ชายทั้งคู่เลยก็ เขาไม่ให้ผมขึ้นไปนะซึ่งขอขึ้นไปนอนด้วยก็ไม่ได้ซึ่ง ตรงนั้นก็เป็นห้างของผมแต่ว่าเขาทำเหมือนกับว่าเป็นห้างตัวเองนะ พอผมขอขึ้นไปนอนหรือว่าผมจะขึ้นไปนอน ห้างตัวเองเนี่ยเขาก็เอาหินแล้วก็ไม้โยนใส่ผมนะเพื่อ ไล่ผมไปไกลๆนะพอวันนี้ผมจะไป เอาห้างคืนนะก็ มากัน3คนนะเพื่อไปทวงห้างคืนก็เดี๋ยวเราเดินทางขึ้นไปเลยดีกว่าพี่ๆก่อนจะดูคลิปนี้ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้เดินทางมา ใกล้จะถึงแล้วก็ เหนื่อยพอเอาเรื่องเลย พี่ๆคงจะจำเส้นทางนี้ได้เป็นอย่างดีนะ เพราะว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางที่ผม เดินห้างเป็นประจำเลย
แต่เราเนี่ยก็ไม่สามารถจะรู้ได้นะว่าห้าง มันจะพังตอนไหนเนื่องจากว่า มันได้สร้างขึ้นไว้นานแล้วนะ แต่วันนี้เราจะไม่ขึ้นไปหมดนะพี่นะกินนะ
ใช่ แมลง เยอะเอาเรื่องเลยนะพี่ๆ ตอนนี้ผมเดินแมลงตอม หูเต็มไปหมดเลย ถึงห้างแล้ว ก็ เฮ้ย เห็นใช่ป่ะมีคนอยู่ด้านบนอ่ะ พี่ๆมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะเพราะแสงมันส่อง มีคนอยู่ด้านบนจริงๆนะ นะแฟนเห็นปะ ด้านบนมีคนยืนอยู่นะ
ครับนี่ผมก็ มาถึงห้างน้องกิจเลยครับ แต่ปรากฏว่าบนห้างเนี่ยมีคนอาศัยอยู่นะครับ ที่มองกันเห็นหรือเปล่านะครับ มีรถลุกอยู่
เหมือนว่าจะมีคนเดียวนะจากเมื่อคืนที่ผมเห็นเนี่ย มีกันอยู่2 คน อันนี้เหมือนไม่ใช่ผู้ชายด้วย ดูจากระยะเนี่ย
เมื่อวานน้องกิจมาเจอ2 คนใช่ไหม
สองคนนะเป็น ผู้ชายทั้งคู่นะเป็นเด็กคนหนึ่งผู้ใหญ่คนหนึ่ง
นี่เป็นพ่อลูกกันหรือเปล่า
พ่อลูกน่าจะเป็นพ่อลูกกัน
อ๋อแต่น้องกิจโดนขับไล่ให้ลงออกจากห้างใช่ไหม
ตอนจะขึ้นห้างเขาไม่ให้ขึ้นห้างแล้วก็เขาพอจะขอขึ้นไปเขาก็เอาไม้แล้วก็หินโยนใส่ แล้วก็ด่าเยอะมาก
ครับก็วันนี้ผมก็มาให้ดูให้เห็นกับตาเลยนะครับว่าใครที่น้องกิจคือเป็นใครแต่ตอนนี้ ที่ผมสังเกตเห็นบนห้างมีเพียงแค่คนเดียวนะครับ แต่ผู้หญิงด้วยซ้ำไปนะครับ จะไปดู
อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าใช่ผู้หญิงจริงหรือเปล่าแต่ว่า เมื่อกี้ผมมองเห็นอะ ผมยาวนะแล้วก็ เหมือนจะ ใส่ชุดแบบสีม่วงๆ นู่นเลย ใช่นะพี่ๆเป็นผู้หญิง เหมือนเป็นผู้หญิงนะพี่ นี่นะจากด้านบนเลย
คือตอนนี้ที่เราเห็นมันเป็นผู้หญิงนะใช่ไหม
ใช่ครับ
เราเริ่มเป็นผู้หญิง จะดูให้เราไม่ชัดเจน
เนี่ย ผมดูใต้ห้างก่อนนะว่า มีรองเท้าอยู่หรือเปล่า ไม่มีนะพี่ เขาคงจะเอา รองเท้าที่เขา มีใส่ขึ้นไปด้านบนแน่ เพราะว่าเขาที่แล้วผมเห็นรองเท้าด้วย แต่ไม่ใช่คนเดิมนะพี่
หรือเป็น เมียคนที่น้องคิดมาเจอหรือเปล่า
ใช่หรือเปล่า น่าจะเป็นเมียเขามั้ง แล้วผัวเขาไปหาของในป่าเปล่า
น่าจะประมาณนั้นนะเพราะเราสังเกตเห็นแค่เพียงคนเดียวนะครับ
ใช่นะ โอเคแล้ว
ลอง อยากจะเข้าไปทักทายคุยกับเขาดูไหมว่า เขามาทำอะไรที่บนห้างน้องกิจเนี่ย
ผมขึ้นไปทักหาเขาก็ได้
เดี๋ยวน้องกิจ ก็จะขึ้นไปทักทายไปคุยด้วยนะครับ แต่ว่าคือห้างน้องกิจเนี่ยเราไม่สามารถที่จะขึ้นกันไป เราทำได้แล้วนะครับห้างก็ค่อนข้างที่จะ เก่าแล้วนะครับ เราต้องรอให้น้องกิจขึ้นไป สื่อสารไปคุย คนเดียวนะครับ
นะขึ้นไปเลยใช่ป่ะ
ขึ้นเลยขึ้นเลย ขึ้น ขึ้น
มึง
ขึ้นได้ลองเรียกดูก่อนก็ได้
มึง มึง เดี๋ยวว่าผู้หญิงนะที่ผมเรียกเนี่ย นึกว่าปะ จะได้ท่องเที่ยว เขาไม่ให้ขึ้นไปนะแต่เราขึ้นไปดีกว่า เพราะว่า
เรา
เขาเป็นทางของผมยังไง
ตอนนี้ก็น้องกิจกำลังขึ้นไปนะครับเพื่อที่จะขึ้นไปคุยกับ หญิง สาวบนห้างนะครับ น้องกิจระวังตัวด้วยนะ
ครับ
เดี๋ยวผมก็ผู้เดินป่าก็จะคอยอยู่ข้างล่าง
นึกว่ามา อยู่ใช่ป่ะนะเขาบอกว่าอันนี้ พวกเขาไปละ
ไปละ ไปทางไหนไปที่ไหน
ไปกับลูก เดี๋ยวผมถามดูก่อนว่าไปไหนนะ
อ่า
นี่เขาแหละ เหมือนเขาจะกลัวๆด้วยเวลาผมพูดคุยนะ
อืม
เขาบอกว่า พวกเขาทิ้งเขาไปแล้วนะ
อ๋อ
เฮ้ย แต่ผมเพิ่งสังเกตนะเนี่ย
เป็นไรเหรอ
ท้องเขาท้องไปเนี่ยท้องเขาบวมไปเริ่มเลย
อ๋อน่าจะใช่นะน้องกินลองสอบถามดิสอบถามดิ
เดี๋ยว ท้องด้วย
อ๋อเป็นคนท้อง
เป็นคนท้องเลยเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองให้เขาอ่ะให้ยืนให้เห็นก่อนว่าเขาจะยืนให้เห็นไหม
อ่าลองยืนให้ดูหน่อยดิ
เนี่ยที่ถ้าว่าที่เดินเลยแต่ เดินในกระเพราไปดูนะ
อืมใช่ใช่น้องกิจเขาท้องเลยอย่างเงี้ย ลักษณะคนท้องชัดเจนเลย แล้วเขามาทำยังไงถึงเขามาอยู่ในบนห้างนี้ได้อ่ะ
เนี่ยเดี๋ยวท้อง เดี๋ยวแค่นั้นแหละ เขาบอกว่า พวกเขา พาค่อยๆพาเขาขึ้นมาแล้วก็ หนีเข้าไปเลยแล้วก็แบบเขาลงไม่ได้เนี่ยตอนนี้เขาอยากจะลงเหมือนกัน
อืม
เขาอยากจะตามพวกไปนะแต่ว่าเขาลงไปไม่ได้ เพราะเขาท้องอยู่
อ๋อ แล้วพวกเขาเนี่ยคือเขากลับไปทางไหนทิ้งแล้วเขาไปทางไหน เขาทิ้งไปเลยเหรอ
ไม่รู้เขาบอกว่าเหมือนจะทิ้งอะแต่ว่า เดี๋ยวเขาจะรอดูคืนนี้ก่อนถ้าพวกเขากลับมา อันนี้ ว่าอย่าง
อืม
เขาไปทั้งพ่อทั้งลูกเลย
อืม น่าสงสารน่าจะเป็นแบบนี้นะ ก็ไม่รู้สาเหตุที่ไปที่มาเหมือนกันว่า ที่แรกก็ตั้งใจจะมาดูว่าคนที่ขับไล่น้องกิจเป็นใครก็ปรากฏว่ากลับมาเจอคนท้อง อยู่บนห้างน้องกิจนะครับ ก็ไปสอบให้น้องกิจสอบถามก็
ไม่ได้ ไม่ได้เคยน่าจะแบบ
ได้ความว่า คือ ผัวบอกพาขึ้นไปอยู่บนห้าง แล้วก็ผัวบอกว่าเดินลงเอาจากไป
เขาบอกเขาท้อง6 เดือนกว่าแล้ว
ได้6 เดือนแล้ว
เหมือนว่าพวกเขาไม่ทิ้งอะไรให้เลยนะอยู่บนห้างเนี่ย
อืม
อยู่ตัวเปล่าเลย
เป็นแบบนี้ก็น่าเป็นห่วงนะก็เขาลองสอบถามว่าเขาจะรอผัวเขาอยู่บนห้างนี้ใช่ไหมคืนนี้
เขาบอกเขาอยากจะลงนะแต่ว่า เราไม่พาลงดีกว่านะเพราะว่า
อ่า
เขาท้องอยู่เด็กเขาเดินในป่าคนเดียวอันตรายด้วย
อันตรายจริง
เราจะไม่ช่วยเขาลงไปนะเพราะว่า มันอาจจะไม่เป็นผลดีกับเขาด้วย ก็ถ้าเขาเกิดอะไรขึ้นมาก็
ๆอยู่บนห้างเนี่ยมีความปลอดภัยสูงสูงแล้ว
แย่เลย ให้เขารอดูก่อนเผื่อว่า คืนนี้หรือว่าเย็นเนี้ยตัวเขาอาจจะกลับมา
ใช่ เดี๋ยวเขาก็อาจมาคืนดีกลับมาคืนดีก็ได้นะ เราคิด
หรือว่าพวกเขาอาจจะไปหาอาหารในป่าเปล่าเขา อาจจะมาเย็นอะ
ก็มีส่วนนะเพราะเราการสื่อสารบางทีก็ไม่เข้าใจกัน
เลยซะ ฮะ เหมือนเขาจะยิ้มให้ผมนะเนี่ย
โอ้คงจะดีใจแล้วมั้งที่เห็นเรามา
ใช่ตอนแรกเขาคงหวาดกลัวนะ
อืม
ตอนที่เขาอยู่คนเดียว เขารู้สึกอาจจะรู้สึกแบบดีใจว่าเพราะว่ามีคนผ่านไปผ่านมาแล้วก็มาเจอเขาแล้วนะ ในใกล้เขาแหละ เขาบอกว่าบ้านเขาโดนเผาไปแล้วโดนพวกโจรเผา
อ๋อ
เขาต้องออกมากับขวดทั้งลูกเลย
ถูกโจรเผาบ้านนี่ ก็เลยล่อนเล่มาเรื่อยๆผัวก็เลยพาขึ้นมาอยู่บนห้างน้องกิจเนี่ย
แต่เมื่อคืนนี้ผมไม่เจอเขานะเจอแค่ผัวกับลูก
อืม ก็น่าจะ ผัวเขาก็น่าจะมาหาดูสถานที่ก่อนแหละพอมาเจอสถานที่ห้างน้องกิจก็เขาก็เลยพาเมียเขามาอยู่ด้วยไง
นี่เมื่อคืนผมอยู่ด้านล่างเนี่ยโดนเอาไม้กับหินโยนใส่เกือบโดนหัวผมอ่ะดีนะที่ว่าเขาโยนไม่แม่นเท่าไหร่ไม่งั้นนี่แย่เลยก้อนใหญ่เลยหินเนี่ย
เหมือนกับว่าเขาก็คงจะมาอาศัยห้างน้องกิจอยู่กันแหละช่วงเนี้ย ก็ไม่แน่ใจผัวเขาอาจจะไปหาเสบียงหรือไปหาอาหารก็ได้นะ ก็อาจจะเอาเมียมาไว้บนห้างก่อนก็ได้ อย่างนั้นเราก็ต้องให้เขาอยู่บนห้างนี้ก่อนเพื่อรอสามีเขากลับมานะ
ได้ครับ ผมขอลงห้างก่อนดีกว่า โน้ทงยศเหรอครับ เยลองแย่เลยยี่ นี่ผมฝากเขาว่าทีนี้ อย่าพยายามลงห้างนะเดี๋ยวถ้าตก แทงเลยนะถ้าตกอะ
มันจะไม่แท้งอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะ กลัวจะเป็นอันตรายถึงชีวิตด้วยไง ดังนั้น เดี๋ยวเราค่อยหาทางช่วยเหลือ นางกันแล้วกันนะรอ แต่เราจะหาพวกน้ำพวกข้าวมาให้
รอดูก่อนว่าพวกเขาจะกลับมา
ใช่เราต้องรอดูสามีเขาอีกรอบนึงนะครับว่าสามีเขาจะกลับมาตอนไหนนะครับ แต่ที่สอบถามก็คือเหมือนกับว่าพวกเขาอะลงจากห้างแล้วไปทางไหนเขาก็ไม่เห็นเลยนะ เพื่อที่ไปหาอาหารหรือไปทางไหนก็ไม่แน่ใจ คือบางครั้ง การสอบถามพูดคุยบางทีก็สื่อสารกัน ก็เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างนะครับ นางก็อาจจะพูด ภาษาได้ไม่
ท้องของเขานี่ใหญ่มากๆเลยเมื่อกี้
ท้อง6 เดือนก็ค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
เมื่อกี้อ่ะไม่ลองเสีย ผมฝากให้เขาผมบอกไปว่า ดูแลตัวเองดีๆนะอย่าฝืนลงมาห้าง ก็ โอเคครับเดี๋ยว เรื่องนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันทีหลังนะเดี๋ยวค่อยมาดูเขาอีกรอบหนึ่งว่าผัวของเขาจะกลับมาอีกหรือเปล่า แต่มองจากด้านล่างนี่มองไม่ค่อยชัดนะพี่ แต่ขึ้นไปด้านบนเนี่ยคือ เขาก็อายุยังไม่เยอะนะประมาณ ผมดูแล้วประมาณ20กว่า ประมาณ24 25ได้อยู่ เดี๋ยวผมขอเดินทาง กลับไปก่อน นะพี่ๆเพราะว่า วันนี้ เจอแค่เขาคนเดียวก็อดสงสารเขาไม่ได้นะ ครับ เมื่อกี้ผมได้ยินเสียงเหมือนร้องอยู่นะ
ใช่เสียงอะไร
ครับ ผม กำลังจะเดินทางกันกลับนะแต่กลับได้ยินเสียง หญิงสาวคนนั้นร้องขึ้นมานะครับก็ไม่ทราบสาเหตุเหมือนกันแต่เราจะขึ้นไปดูกลับไปดูในอีกรอบหนึ่งนะ
เดี๋ยวผมก็จะเป็นคนขึ้นไปเนี่ยเพราะว่าผมเป็นคนที่น้ำหนักเบาที่สุด ห้างมันมีความ ไม่แข็งแรงเนี่ยผมก็ต้องขึ้นไปนะเพราะว่า
เดี๋ยวกลับไปดู
จะได้ไม่
รอบหนึ่งนะครับ
ผุพังนะ
ร้อง ไม่รู้เขาเจ็บท้องหรือเป็นอะไรกันนะครับ
ร้องอยู่เนี่ย
เดี๋ยวให้น้องกิจขึ้นไปดูนะครับ
เขาเป็นว่าเขาเป็นอะไรวะเธอ
ไม่รู้ว่า
ว่าเขาเป็นอะไร
ท้องหรือเปล่า
เขาเนี่ยเจ็บท้องเพราะว่าท้องเนี่ยใหญ่นะตอนแรกเห็น
แต่ตอนนี้มันยังไม่คลอดหรอกมั้งเขาอาจจะเจ็บท้องทั่วไปเปล่า
เนื้อเขาหัว
แต่ถ้าเจ็บท้องจริงกูมียาอยู่ อ่ะเดี๋ยวดูให้หน่อย เดี๋ยวขึ้นไปดู เพื่อเขาแค่ร้อง
เดี๋ยวจะให้กิจขึ้นไปดูอีกรอบนะเพราะว่า เมื่อกี้นะได้ยินเสียงหญิงสาวเมื่อกี้ท้อง
ขึ้นไปดู
ร้องนะพี่ๆนะ
ลองขึ้นไปสอบถามดูที่เขาร้องเพราะอะไรว่าไปเจ็บท้องหรือเปล่า กิจปีนขึ้นไปนะครับเพราะว่าน้องกิจ เป็นคนรูปร่างที่เรื่องเขาตัวเบานะครับ ก็สามารถที่ ขึ้นไปสอบถามดู น้องกิจขึ้นดีๆนะระวังด้วย
ครับ
เจ็บนะครับ เหมือน น้องสาวเรานอน บนห้างนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นเพราะอะไร ลองสอบถามที่เป็นอะไร
เบอร์ไหน พูดไม่รู้เรื่องไปนึงนะเขาพูดไม่รู้เรื่อง <laughs> ผมก็ไม่รู้เรื่องด้วยแต่เดี๋ยวเขาพูดไม่ค่อยชัดเดี๋ยวผมฟังใหม่ก่อน เขาบอกเขาเจ็บท้องนะ
เริ่มเจ็บท้องนิดนิดนิด
เดี๋ยวผมถามดูก่อนเหมือนจะคลอดหรือว่าอะไรหรือเปล่าเพราะว่า6 เดือนยังไม่น่าคลอดหรอก
ใช่
เหมือนเขาถ้าแบบมัน แบบพูด มันพูดมาลอง บอกไม่ใช่แบบมันเจ็บจริงๆอย่างเดียวแบบ
อ๋อมันเจ็บจี๊ดๆนะเหมือนลูกกำลังเหมือนลูกในท้องดิ้นนะ
น่าจะใช้นะ ต้องให้ยาอะไรเขาป่ะ ยามีอยู่
น้องกิดมียาอะไรติดมาบ้างหรือเปล่าล่ะ
มีอยู่
อ๋อมีก็ให้แล้วทุกแต่มันก็ยังว่ายาตัวนี้ถ้าเด็กถ้าท้องเราก็ไม่แน่ใจว่าเด็กแม่กินได้หรือเปล่านะ เพราะถ้าคนท้องเขาก็กินยาอะไรเราก็ต้อง ควรระมัดระวังด้วย
เราให้ยาผิดๆไปไม่ได้ด้วย
ใช่ใช่เราไปให้ยาผิดไปมันไม่ได้นะ
งั้นเลยให้เขากินน้ำอะไรก่อน
มีน้ำไหมทิ้งเอาน้ำไว้ให้เขา
มีปลากระป๋องอยู่2 ลูกอะเดี๋ยวทิ้งไว้ให้เขาป่ะ
อะไรนะ
ปลากระป๋องอยู่2 ลูกทิ้งไว้ให้เขาป่ะ
อ๋อได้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 
ดูท่าตรงนี้เนาะ มันเลยช่วยลูกดิ ดูท่าดี
ตอนนี้คือน้องกิจเขาก็มียาติดตัวมาแต่ว่าผลปรากฏว่าก็คือว่าคนท้องเราจะให้ยากินสุ่มสี่สุ่มห้าก็ไม่ได้นะครับ
ขึ้นไม่ไหวแล้ว นี่เขาลุกขึ้นไม่ไหว
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเป็นอันตรายต่อเด็กในท้องด้วยนะครับ
ดูดู เดี๋ยวเอาเกียร์ เอาเลยนะ เนี่ยฝากปลากระป๋องไว้ให้เขา2 ลูกนะ
ห่อข้าวห่ออะไรที่ห่อมาก็วางเอาวางไว้ให้เขาด้วยเลยน้องดิบ
มีข้าวเมื่อเช้าอยู่
อ๋อได้ได้ได้วางเก็บไว้ให้เขาจะไว้ให้เขากิน
แต่ว่ามันไม่เยอะ
มีข้าวมีปลากระป๋องครับที่ครับตรงนี้ก็คือฝากไว้ให้เขา
เยอะ มีแล้วไม่เช่าแล้วอยู่ไม่เปิดครับ
กินนะครับ
เดี๋ยวเอาไว้เอาไว้เออเจ็บเจ็บ เออเจ็บไม่ใช่นะเยอะ เยอะเอาไปเยอะเอาไว้เอาไว้ เดี๋ยวสิบนี้ เหมือนมีสิทธิ์เนี่ย พ่อช่วยอยากพ่อ พ่อช่วยอยาก ก็ยังเจ็บท้องอยู่นิดๆแบบนึง
ก็น่าจะเป็นมีส่วนนะเพราะเด็กในครรภ์อาจจะดิ้นก็ได้นะ ก็ทำให้เกิด
ในที่นี้วะนี่คือมันใจในที่นี้
แม่เขาเจ็บ
เนี่ยปล่อยช่วงมันนั่นแหละ
ก็คาดว่าเย็นๆก็ผัวเขาน่าก็น่าจะกลับมานะ
ไม่เห็นวี่แววว่าพวกเขาจะกลับมานะ
อาจจะไปหาอาหารไกลไปเลย
ถ้าน้าเห็นตอนเนี้ยน้าเขายังเด็กอยู่เลยประมาณอายุ20กว่า
เหรอ อ๋อ
น้าเขาไม่เด็กมาแบบอายุประมาณ20กว่าอยู่เลย
อ๋อ20 กว่าใช่ไหม
แต่ไม่แน่ใจเหมือนกัน
คือผมอยู่ด้านล่างนี่ผมก็มองไม่ค่อยชัดนะครับ
ภาษาเขาได้เหรอ
แต่น้องกิตขึ้นไปข้างบนน้องกิต บอกว่าลูก
อ๋อเขาบอกว่า24แล้วอายุเขา
อ๋ออายุก็24แล้วนะครับ
ไอ้นี้เป็นลูกคนที่สองของเขาในท้อง
อ๋อแสดงว่าที่เมื่อวานน้องกิตมาเจอลูกเป็นลูกคนแรกที่เป็นพ่อลูกกันนะ
ลูกคนแรก ผู้ชายคนนั้น
อ๋อผู้ชายน่าจะใช่
คนนี้ไอ้คนในท้องเนี้ยเขาไม่รู้ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงไงเพราะว่า เขาตรวจกันไม่ได้
อ๋อ
ต้องมีที่ตรวจเหมือนโรงพยาบาลนะ
ครับ
ใช่หรือผู้หญิง ไม่ใช่เป็นอะไร
ก็ดีนะครับก็ห้างน้องกิตก็ ปรากฏว่ามีคนท้องมาอาศัยอยู่นะครับก็น่าเห็นใจเหมือนกันครับก็ที่แรกเมื่อวานก็มาเจอ เป็นตามีเขานะครับที่ขับไล่น้องกิต ไม่ให้ขึ้นไปห้างนะครับ ก็อย่างนี้ก็คือห้างน้องกิตเนี่ยคือให้เอาเขาอาศัยอยู่ไปก่อน
และให้เขาอยู่ไปก่อนสักครู่นึง
ให้เขาอยู่ไปก่อน
สักช่วงหนึ่งให้เขาอยู่
แต่ก็
เขาต้องหายาก
อันตรายเหมือนกันนะต้องบอกกันนะว่าอยู่กลางมันค่อนข้างที่จะสูงอยู่เหมือนกันนะ
เขาคงจะไม่ลงหรอกถ้าพวกเขากลับมาพวกเขาคงต้องขึ้นลงอยู่คนเดียวส่วนเขาต้องอยู่ด้านบน
ใช่ใช่
ตรงนั้นมีข้อมูลอยู่ เขามีรองเท้าด้วยนะเนี่ย
มีไหม
สงสัยเขาจะ มาจากฝั่งพม่านะ
ผมน่าจะใช่นะ
เพราะว่าเขาพูดไทยไม่เป็น เดี๋ยวผมลองพูดไทยให้เขาก่อน
ถ้าพูดไทยไม่เป็นก็น่าจะมาจากฝั่งนู้น
ลองพูดไทยให้เขาดูก่อนว่าเขาฟังไหม เนี่ยฟังภาษาไทยเอาป่ะ ฮะ เขาเงียบเลยเขาไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย
อืม ก็น่าจะฟังไทยไม่ออกนะ
เงียบเลยนะอันนี้พูดไทยกับเขาแล้วแต่ว่าเขาเงียบไปเลย มันแบบว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย น่าจะมาจากฝั่งนี้แหละไม่ได้มาจากฝั่งนี้ ผมก็ฝากยาฝากเขาฝากปากกระป๋องไว้กับเขาแล้ว
ฝากไว้ให้เขานั่นแหละเผื่อเขาได้กินได้ใช้นะครับ
เราน่าจะพออยู่ได้แล้วจนกว่า พวกเขากับลูกเขาจะกลับมาอีกคน
ใช่
ทั้งสองคน
ก็
ตอนนี้ผมเดิน ลงจากข้างเลย
เอาข้าวเอาน้ำ
เราฝากปัจจัยในการอยู่ของเขาไว้แล้วเดี๋ยวเราก็กลับกันเลยดีกว่า เขาน่าจะอยู่ได้ละ ก็ ผมก็ขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยนะจะรีบเดินทางกลับละ เดี๋ยวค่อยมาดูเขาอีกรอบหนึ่ง